เรียกได้ว่าเป็นอีกครั้งนะคะที่ลิซ่าลลิษามโนบาลค่ะหรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะสร้างปรากฏการณ์ให้กับแฟนๆทั่วโลกเมื่อเพลงโซโล่ซิงเกิลที่สี่นะคะในนามค่าย LLOUD ค่ะของเจ้าตัวนะคะอย่างเพลง Rockstar ค่ะเผยแพร่อย่างเป็นทางการไปทั่วโลกเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาไทยเมื่อเช้านี้นะคะก็ทำยอดวิวแตะหนึ่งล้านภายในเวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นและในตอนนี้ค่ะยอดวิวพุ่งสูงไปถึง สิบห้า ล้านวิวโดย Rockstar ค่ะเป็นเพลงความยาวอยู่ที่ สอง นาที สิบ วินาทีที่มาพร้อมกับกลิ่นอายความเป็นป๊อปฮิปฮอปผสม sound สังเคราะห์ต่างๆที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะจากลิซ่าซึ่งได้บริตานีอามาเรดิโอเจมส์เอสเซียงลูซี่ฮิลมาเขียนเนื้อร้องให้กับลิซ่าเองนะคะและยังได้แซมโฮมี่นะคะไรอันเทเดอร์ค่ะ produce ให้ซึ่งไรอันเทเดอร์นะคะเป็นนักร้องนำวง OneRepublic ค่ะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ป๊อปแห่งยุคนะคะผู้อยู่เบื้องหลังผลงานของนักร้องระดับโลกทั้ง Beyoncé Adele และ Britney Spears ค่ะด้านมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar นะคะกำกับโดย Henry Schofield ค่ะที่อยู่เบื้องหลังมิวสิกวิดีโอ New Rules นะคะของ Dua Lipa Shameless นะคะของ Camila Cabello ค่ะและ Hot Tits นะคะของ Billie Eilish ซึ่ง เอ็ม วี เพลง Rockstar ค่ะสร้างกระแสไวรัลไปแล้วนะคะตั้งแต่ตัวทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาให้เห็นฉากที่ถ่ายทำณถนนเยาวราชค่ะซึ่งเมื่อแฟนๆได้เห็น เอ็ม วี ตัวเต็มนะคะก็ยิ่งทำให้เป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมความเป็นไทยในแบบของลิซ่าผ่านมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ตั้งแต่จุดแรกนะคะที่เห็นได้อย่างชัดสถานที่ถ่ายทำกับถนนเยาวราชย่านไชน่าทาวน์ประจำกรุงเทพนะคะเต็มไปด้วยผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือชาวไทยเองก็ตามนะคะแต่สาวลิซ่าค่ะก็ได้เลือกถ่ายทำในช่วงเวลาเช้ามืดที่ไม่มีคนทำให้ได้ภาพถนนโล่งๆนะคะพร้อมกับป้ายไฟนีออนอันเป็นเอกลักษณ์ของย่านนี้ค่ะหรือแม้แต่การเลือกไปถ่ายทำในสถานที่เที่ยวกลางคืนอื่นๆนะคะอันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทั้งโลกนะคะมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ของลิซ่าค่ะได้นำเสนอสถานที่เหล่านี้ใหม่อีกครั้งสู่สายตาชาวโลกอีกด้วยโดย เอ็ม วี เพลง Rockstar นะคะได้แฝงด้วยกลิ่นอายความเป็นไทยอย่างมากค่ะโดยจะเห็นว่าลิซ่านะคะได้โชว์สเต็ปความเป็นลิซ่าที่มากความสามารถทั้งเรื่องการร้องการเต้นไปตามสถานที่ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในซอยย่อยๆในเยาวราชนะคะที่เผยให้เห็นร้านค้าดังๆต่างๆนะคะอย่างเช่นเท็กซัสซุกี้สุราเชียงชุนซัวเถาค่ะห้างทองโซเชียงเฮงและมีการเซตฉากในซอยนะคะให้มีร้านอาหารโต้รุ่งการตั้งโต๊ะกินจิ้มจุ่มค่ะรถเข็นผลไม้ร้านสักนะคะอีกทั้งถ้าสังเกตดีๆค่ะจะเห็นด้วยนะคะว่าภายใน เอ็ม วี มีรถตุ๊กๆค่ะที่ถือได้ว่าเป็นของคู่บ้านคู่เมืองสำหรับกรุงเทพเลยทีเดียวซึ่งจัดได้ว่าเป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวต่างชาตินะคะเมื่อเดินทางมาประเทศไทยที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีคนดังระดับโลกมากมายนะคะมาถ่ายรูปเช็คอินกับตุ๊กๆด้วย อย่างเช่นคุณเอ็ดชีแรนนะคะ คุณจอห์นเลเจนด์ค่ะ คุณบรูโนมา นอกจากนี้ในมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar นะคะยังมีการสอดแทรกวัฒนธรรมย่อยของไทยไว้อีกมากมายค่ะ ตั้งแต่ภาพของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะที่แสดงความโดดเด่นได้ไม่แพ้กันกับสีสันของกรุงเทพมหานคร ผู้ชายสักลายค่ะ แก๊งมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวเบื้องหลังที่กลายเป็นไวรัลสั่นสะท้านโลกออนไลน์ จากโพสต์รับสมัครทีมนักแสดงเอ็กต้านะคะที่ถูกแปะประกาศเอาไว้บน Facebook หานักแสดงเอ็กต้างานภาพยนตร์โฆษณา เอ็ม วี Event ก่อนที่จะมีการเริ่มถ่ายทำจริงค่ะ โดยในโพสต์ดังกล่าวนะคะได้มีการประกาศตามหาเอ็กซ์ต้าชายหญิงนะคะแก๊ง แอล จี บี ที คิว แก๊งเด็กแว้น แก๊งเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ คนที่มีคาแรคเตอร์ต่างๆนะคะไม่เน้นสวยหล่อซึ่งใน เอ็ม วี จริงค่ะ ก็มีกลุ่มคนต่างๆ เหล่านี้รวมอยู่ใน เอ็ม วี ของลิซ่าจริงๆ อย่างคนที่มีรอยสักเต็มตัวนะคะที่นั่งอยู่ในร้านสักค่ะและแก๊ง แอล จี บี ที คิว นะคะที่ร่วม เอ็ม วี นี้ค่ะ ซึ่งกำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลขณะนี้นะคะ อย่างคุณชินนี่ชินระวีนะคะมิสทานค่ะที่โด่งดังใน TikTok นะคะทำคอนเทนต์พาเพื่อนต่างชาติใช้ชีวิตในไทย รวมไปถึงหมอบูสคชิสรานะคะเจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่ปี สองพันยี่สิบสี่ เธอจบปริญญาตรีค่ะสาขาแพทยศาสตร์นะคะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันนะคะเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปค่ะและนักเพศวิทยาคลินิกนะคะและเป็นแพทย์คนแรกค่ะที่ได้รับรางวัลของเวทีมิสทิฟฟานี่และนับได้ว่าเป็นการนำเสนอถึงพหุวัฒนธรรมในสังคมไทยนะคะและเมืองหลวงของกรุงเทพอันเต็มไปด้วยสีสันของหลากเรื่องราวนะคะและบุคคลมากมายค่ะแม้แต่ในเนื้อเพลงของเธอเองนะคะก็นำเสนอตัวตนของลิซ่ากับวัฒนธรรมต่างๆค่ะเกาหลีญี่ปุ่นและไทยตอกย้ำความเป็นศิลปินระดับโลกของเธออย่างแท้จริง โดยในเนื้อเพลง Rockstar นะคะจะเห็นได้ว่าเนื้อเพลงได้บ่งบอกถึงตัวตนของลิซ่าค่ะ อย่างเช่นว่า Been เอ็ม ไอ เอ บี เค เค so pretty every city that I go my city แปลว่าฉันหายไปนานกรุงเทพมหานครยังสวยงามเหมือนเดิม ทุกเมืองที่ฉันไปก็จะกลายเป็นเมืองของฉัน อีกทั้งความเห็นในโลกโซเชียลค่ะ ก็ยังได้วิเคราะห์ท่อนที่ร้องว่า Lisa can you teach me Japanese I say hi hi นะคะที่แปลว่าลิซ่าช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นให้ฉันได้ไหม ฉันบอกว่า hi hi สะท้อนว่าลิซ่านะคะที่เป็นคนเอเชียในประเทศไทยค่ะ มักจะโดนคนต่างชาติส่วนมาก มองว่าลิซ่าเป็นคนเอเชียที่เป็นคนญี่ปุ่นแทบทั้งสิ้น โดยใน เอ็ม วี ค่ะจะเห็นได้ว่าลิซ่าไหว้นะคะและพูดคำว่า hi hi เหมือนเป็นการไม่ทนต่อการถูกตัดสินแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะท่อนที่ร้องว่า make your favorite singer wanna rap baby lala ซึ่งแปลว่านักร้องคนโปรดของเธอ ยังต้องแรปตามฉัน baby lala นั้นสะท้อนว่าลิซ่าค่ะเชี่ยวชาญในด้านแรปนะคะโดยเมื่อตอนที่ร่วมงานกับวง Blackpink พร้อมกับเพื่อนทั้ง สาม คนนะคะอย่างจีซูเจนนี่และโรเซ่ลิซ่ามักจะได้รับหน้าที่เป็นผู้ร้องท่อนแรปค่ะและเต้นเป็นส่วนใหญ่นะคะลิซ่าจึงได้กลายเป็นตัวแม่ในด้านแรปรวมทั้งได้มีการร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมากมายนะคะอย่างเช่น ดี เจ Snake อีกด้วย ทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมทางเพจ The Structure นะคะสำนักข่าวออนไลน์ได้มีการออกมารายงานว่าก่อนหน้านี้ลิซ่าค่ะโดนโจมตีจากชาวตะวันตกจำนวนหนึ่งนะคะว่าเธอกำลังหากินกับวัฒนธรรมคนผิวดำค่ะ หรือว่าในภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า blackfishing ค่ะ หลังจากที่ปล่อยภาพโปรโมทเพลง Rockstar นะคะในภาพลักษณ์ที่คล้ายแรปเปอร์ผิวสีแทนค่ะ พร้อมกับสร้อยข้อมือเหล็กข้ออ้อยนะคะ ทั้งยังทำผิวให้มีสีแทนนะคะ การทำทรงผมแบบ cornrow ค่ะ หรือว่า dreadlock นั่นเองนะคะ การใส่เครื่องประดับฟันนะคะ หรือการแต่งกายด้วยแฟชั่นที่คล้ายกับศิลปินผิวดำแต่ว่าแฟนคลับหลายคนค่ะก็ออกมาโต้นะคะว่าลิซ่าเป็นคนไทย การที่เธอมีผิวสีแทนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ อีกทั้งเบื้องหลังภาพลักษณ์ใหม่ของลิซ่าครั้งนี้นะคะก็ยังเป็นผลงานภาพถ่ายของคุณแจ็คบิดแลนด์ค่ะช่างภาพชื่อดังที่มีผลงานในการถ่ายทอดภาพลักษณ์ศิลปินระดับโลกหลายรายนะคะให้ออกมาในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะซึ่งหลายผลงานของแจ็คบิดแลนด์ค่ะก็ได้ถ่ายทำภาพออกมาที่มีเฉดสีเข้มและฉูดฉาดกว่าปกตินะคะจนดูเหมือนว่าศิลปินเนี่ยมีผิวที่สีเข้มกว่าปกตินะคะทั้งนี้สไตล์การแต่งตัวของลิซ่านะคะถูกออกแบบโดยจอร์เจียแพนเดนเบอรี่ค่ะและคุณแนนนะคะสไตลิสต์ชาวไทยค่ะขณะที่ฝ่ายโจมตีก็บอกว่าเข้าใจนะคะว่าลิซ่านั้นเป็นคนไทยและไม่แปลกค่ะที่เธอจะมีผิวสีน้ำผึ้งแต่ว่าในภาพเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะผิวสีเข้มนะคะและการแต่งตัวเนี่ยเหมือนแรปเปอร์ค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเธอกำลังฉกฉวยวัฒนธรรมของคนผิวดำมาใช้เป็นการขายผลงานค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสุดท้ายค่ะไม่ว่าการถกเถียงจะเป็นอย่างไรนะคะมีคนที่ชอบหรือไม่ชอบแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพลักษณ์ใหม่ของลิซ่าในครั้งนี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมนะคะจนกลายเป็น Talk of the Town ในโซเชียลมีเดียทั่วโลกอย่างชัดเจนซึ่งความปังของลิซ่าก็พุ่งฉุดไม่อยู่จริงๆจนวันนี้มีผู้ใช้ Facebook จำนวนมากนะคะถูกบล็อกเพราะว่าแชร์ลิงก์ เอ็ม วี Rockstar เยอะเกินไปค่ะจนเพจ Diva Phoenix Thailand นะคะที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน ค่ะได้โพสต์เตือนภัยนะคะว่าเตือนภัยฉันคือผู้รอดชีวิตอยู่เลยออกมาเตือนก่อนเพราะว่ามีคนโดนล็อกเฟซไปหลายคนมากๆเพียงเพราะว่าแค่แชร์ลิงก์ เอ็ม วี Rockstar และล่าสุดค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ไอ ที อย่างวรทัศน์วงไทยค่ะก็ได้มีการออกมาแชร์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้อย่างน่าสนใจค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ใครจะแชร์คลิป เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่าจาก YouTube ไปบน Facebook ให้ยั้งยั้งมือก่อนนะครับเพราะว่าอัลกอริทึมของ Facebook มันมองว่าสแปมแล้วดำเนินการล็อก Account ทันทีเรื่องการล็อก Account ของคนที่แชร์ เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่าจาก YouTube บน Facebook อันนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจเพราะว่า เอ็ม วี เป็นกระแสจริงและในเชิงเทคนิคก็คือ Facebook นอกจากจะกันสแปมแล้วยังมีแนวคิดที่หวง traffic ของตัวเองด้วยจะไม่ค่อยยอมให้เป็นฐานส่งต่อไปบนแพลตฟอร์มอื่นอย่างไรก็ตามค่ะความดังกระหึ่มโลกของลิซ่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่ายังมีรายงานอีกว่าที่ Times Square ที่นิวยอร์กค่ะแฟนๆต่างชาติทั่วโลกนะคะที่มีโอกาสเดินทางไปที่นั่นค่ะต่างก็พากันแห่เช็คอินกับบิลบอร์ดโปรโมทเพลง Rockstar ของลิซ่าค่ะ ก็นับได้ว่าเป็นการเดบิวต์โปรเจกต์ใหม่ที่น่าจดจำของ ซี อี โอ แห่ง LLOUD นะคะและเป็นความภาคภูมิใจของแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติต้องเตรียมตามรอยเช็คอินตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยโดยเฉพาะเยาวราชอย่างแน่นอนค่ะทั้งนี้นะคะแฟนๆของลิซ่าก็ต้องตามดูกันต่อไปนะคะว่าเจ้าตัวจะเดินสายโปรโมทเพลง Rockstar ที่รายการอะไรบ้างรอบโลกและเธอค่ะจะประกาศปล่อยอัลบั้มเต็มตอนไหนหลังจากที่เธอค่ะเผยเมื่อต้นปีนะคะว่าหนึ่งในเป้าหมายของเธอในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือการปล่อยอัลบั้มเต็มสำหรับผลงานอื่นๆนะคะที่ยืนยันแล้วก็คือการแสดงในซีรีส์เรื่อง The White Lotus Season สามนะคะที่มี plan จะฉายในปี สอง องพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ